เราจะมาดูเรื่องราวของครอบครัวพระเจ้าเฮนรี่ที่ แปด ถ้าพูดถึงกษัตริย์อังกฤษองค์ไหนที่ชีวิตส่วนตัวนี่เอ่อดราม่ายิ่งกว่านิยาย บางทีอาจจะไม่มีใครเกินพระเจ้าเฮนรี่ที่ แปด แห่งราชวงศ์ทิวดอร์ไปได้เลยนะคะ
ใช่เลยครับ เป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่คนจดจำได้มากที่สุดจริง
คือครองราชย์ช่วงปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แต่สิ่งที่คนจำได้แม่นกว่าเรื่องการเมืองกลับเป็นเรื่องการมีราชินีถึง หก คน
ๆ หกคนถ้วนเลยครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็หมุนรอบความต้องการเดียวของเขาเลยก็คือต้องมีทายาทชายให้ได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าไอ้ความต้องการนี้มันผลักดันให้เขาทำอะไรที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปตลอดกาลบ้าง แล้วสุดท้ายสิ่งที่เขาได้มามันคุ้มกันหรือเปล่า
อืม ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ดราม่ารักๆ ใคร่ๆ ในวังหลวง แต่มันเป็นกรณีศึกษาที่ชัดเจนมากว่า ความปรารถนาส่วนตัวของคนคนเดียวแท้ๆ เนี่ย มันเปลี่ยนทุกอย่างได้ยังไง
เปลี่ยนทุกอย่างนี้หมายถึงขนาดไหนคะ
ทั้งศาสนา การเมือง ไปจนถึงอนาคตของประเทศเลยครับ คือพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลย แค่เพราะกษัตริย์อยากมีลูกชายคนเดียวนี่แหละครับ
โห ฟังแล้วยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่เลยนะคะ งั้นเรามาเริ่มที่ไฮไลท์ของเรื่องเลยดีมาค่ะ ทำเนียบราชินีทั้ง หก คนของเขา มันมีสูตรจำง่ายๆ ที่ดังมากเลยนะ
อ๋อผมก็นึกออกเลยครับ
ใช่ไหมคะ ชะตากรรมของแต่ละคน หย่า ประหาร ตาย หย่า ประหาร รอด
แค่ฟังลำดับก็รู้สึกแล้วว่าชีวิตแต่งงานของกษัตริย์องค์นี้ไม่ธรรมดาแน่
ไม่ธรรมดาอย่างแรงเลยค่ะ เดี๋ยวสิคะ หย่า ประหาร ตาย แล้วก็วนมาหย่า ประหารอีกรอบ คือมีคนโดนตัดหัวถึงสองคนเลยเหรอคะเนี่ย
ๆสองคนเลยครับ
โหดไปไหมคะ แค่เพราะไม่มีลูกชายให้เนี่ยนะ
มันซับซ้อนกว่านั้นนิดหน่อยครับ แต่ถ้าจะพูดถึงแก่นหลักก็มาจากเรื่องนั้นจริง ๆ ครับ ลองดูคนแรกสิครับ แคทเธอรีนแห่งอารากอน
ค่ะ คนแรกนี่คือคนที่อยู่ด้วยกันนานที่สุดเลยใช่ไหมคะ ยี่สิบ กว่าปี
ถูกต้องครับ อยู่กันมา ยี่สิบสี่ ปีเต็ม
นานขนาดนี้น่าจะรักกันมากนะคะ
แต่ปัญหาก็คือ มีพระธิดาองค์เดียว คือเจ้าหญิงแมรี่ ไม่มีทายาทชายเลย พอเฮนรี่ไปหลงรักนางสนองพระโอรสคนใหม่ AnneBoleyn เขาก็เลยหาทางหย่ากับแคทเธอรีนให้ได้
แล้วมันยากเหรอคะการหย่าของกษัตริย์เนี่ย
ในยุคนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ การจะหย่าได้ต้องให้พระสันตะปาปาที่โรมอนุมัติ ซึ่งแน่นอนว่าท่านไม่ยอม
อ้าวทำไมล่ะคะ
เพราะแคทเธอรีนเป็นถึงป้าของจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ครับ ผู้ทรงอำนาจที่สุดในยุโรปตอนนั้น การหย่าครั้งนี้มันเหมือนการประกาศสงครามกับศาสนจักรเลยนะ
โอ้โห คือเพื่อจะแต่งงานใหม่กับ AnneBoleyn เขายอมแตกหักกับโรมเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เขาตัดสินใจตั้งนิกาย Church of England ขึ้นมาใหม่เลย แต่งตั้งตัวเองเป็นประมุขสูงสุดซะเอง
ทำขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ เพื่อให้ตัวเองมีอำนาจในการหย่าและแต่งงานใหม่ได้ นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปศาสนาในอังกฤษที่นองเลือดในเวลาต่อมา ทั้งหมดนี้เพื่อผู้หญิงคนเดียว
สุดยอด และพอได้แต่งงานกับ AnneBoleyn สมใจแล้วเป็นยังไงต่อคะ ชีวิตน่าจะ happy ending
กลับตาลปัตรเลยครับ รกโชคชะตาก็เล่นตลก AnneBoleyn ให้กำเนิดพระธิดาอีกคน นั่นก็คือเจ้าหญิงอลิซาเบธ
ไม่ใช่ลูกชาย
ไม่ใช่ลูกชายที่เฮนรี่รอคอยครับ ความรักที่เคยร้อนแรงก็ค่อยๆ จางหายไปอย่างรวดเร็ว
แล้วก็นำไปสู่การประหารอย่างในสูตรที่ว่า แต่ข้อหาอะไรล่ะคะ แค่ไม่มีลูกชายนี่ประหารกันได้เลยเหรอ
นั่นแหละครับ คือความน่ากลัวของอำนาจ พอเฮนรี่หมดรักและอยากจะไปต่อแล้ว เขาก็ตั้งข้อหาที่ร้ายแรงที่สุดเท่าที่จะนึกได้
อย่างเช่นอะไรคะ
กบฏ คบชู้ แม้กระทั่งการมีสัมพันธ์กับน้องชายตัวเอง ซึ่งนักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นข้อกล่าวหาที่กุขึ้นมาทั้งนั้น สุดท้าย AnneBoleyn ก็ถูกประหารชีวิต
โห จากคนที่ทำให้กษัตริย์ยอมเปลี่ยนศาสนาของประเทศ กลายเป็นนักโทษในข้อหาที่ตัวเองไม่ได้ทำ ฟังแล้วน่าเศร้ามาก แล้วคนที่สามล่ะคะ เจนซีมัวที่บอกว่าตายนี่คือยังไงคะ
เจนซีมัวคือคนที่เฮนรี่บอกว่ารักที่สุดครับ
อ๋อ เพราะอะไรคะ
เพราะเธอคือคนเดียวที่ทำภารกิจสำเร็จ ให้กำเนิดลูกชายที่เขารอคอยมาทั้งชีวิตได้ นั่นคือเจ้าชายเอ็ดเวิร์ด
อ่า ในที่สุดก็ได้สมใจสักที แต่ทำไมชะตากรรมของเธอถึงเป็นตายล่ะคะ
น่าเศร้าตรงนี้แหละครับ หลังให้กำเนิดเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดได้ไม่นาน เจนก็ติดเชื้อ แล้วก็เสียชีวิตลง เฮนรี่เสียใจมาก ถึงกับสั่งให้ฝังร่างของเธอไว้เคียงข้างเขาเมื่อเขาตายไปแล้วเลยทีเดียว
สรุปว่าสามคนแรกนี่ชะตากรรมผูกกับเรื่องลูกชายล้วนๆเลยนะคะ คนแรกไม่มีลูกชายเลย โดนหย่า คนที่สองมีแต่ลูกสาวก็โดนประหาร
ส่วนคนที่ สาม มีลูกชายให้ แต่ตัวเองก็ต้องตาย
มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับยุคสมัยนั้นบ้างคะ
มันสะท้อนชัดเลยครับว่า สถานะของผู้หญิง แม้กระทั่งราชินี ก็เป็นเหมือนเครื่องมือทางการเมืองและการสืบทอดทายาทเท่านั้นเอง คุณค่าของพวกเธอถูกวัดด้วยความสามารถในการผลิตทายาทชาย ความรัก ความผูกพันที่ยาวนาน แทบไม่มีความหมายเลย
โหดร้ายจริง ๆ ค่ะ แล้วราชินีอีกสามคนหลังล่ะคะ แรงกดดันเรื่องลูกชายยังเหมือนเดิมไหม หรือว่ามีดราม่าแบบอื่นเข้ามาอีก
มาต่อกันที่คนที่ สี่ แอนแห่งคลีฟ คนนี้ชะตากรรมคือหย่าเหมือนคนแรก เรื่องของแอนแห่งคลีฟนี่มีมุมตลกร้ายอยู่ครับ เป็นการแต่งงานทางการเมืองล้วนๆ เฮนรี่ไม่เคยเจอตัวจริงมาก่อน เห็นแค่ภาพวาด
เหมือนสั่งของออนไลน์แล้วหวังว่าจะตรงปกสินะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แต่พอเจอตัวจริงปุ๊บ เฮนรี่กลับไม่พอใจอย่างแรง บอกว่าเธอไม่สวยเหมือนในรูป หรือที่เราชอบพูดกันว่าไม่ตรงปกนั่นแหละครับ
เอาแล้วทำยังไงต่อคะที่นี้
การแต่งงานเลยล้มเหลวตั้งแต่คืนแรกเลยครับ
แล้วโดนประหารเหมือน AnneBoleyn ไหมคะเนี่ย
โชคดีมากที่ไม่ครับ แอนแห่งคลีฟส์เป็นคนฉลาด เธอรู้ว่าถ้าดื้อดึงต่อไปอาจจะจบไม่สวย เลยยอมหย่าแต่โดยดี
แล้วเฮนรี่ว่ายังไงคะ
เขากลับพอใจมากครับ ถึงกับยกย่องให้เธอเป็นน้องสาวสุดที่รักของกษัตริย์ ให้เงินทอง ที่ดิน และก็ใช้ชีวิตที่เหลืออย่างสุขสบายและร่ำรวยในอังกฤษเลย
โอ้โห พลิกวิกฤตเป็นโอกาสของจริงเลยนะเนี่ย เรียกว่าเล่นเกมการเมืองเป็น แล้วคนที่ห้าล่ะคะ แคทเธอรีน ฮาวเวิร์ด คนนี้โชคไม่ดีเท่าไหร่ เพราะชะตากรรมคือประหาร
ถูกครอบครัวผลักดันเข้ามาแต่งงานกับเฮนรี่ ที่ตอนนั้นแก่และสุขภาพย่ำแย่มากแล้ว
แล้วเธอทำอะไรผิดถึงโดนประหารคะ
ต่างจาก AnneBoleyn กรณีของแคทเธอรีนฮาวเวิร์ดนี่คือเธอคบชู้จริงครับ เอ้าจริงเหรอคะ ครับ มีหลักฐานว่าเธอลักลอบมีความสัมพันธ์กับมหาดเล็กในราชสำนัก พอเรื่องแดงขึ้นมาเฮนรี่ทั้งโกรธทั้งเสียใจที่ถูกหักหลัง เธอก็จบชีวิตลงบนแท่นประหาร
น่าสงสารนะคะ เหมือนเป็นเด็กสาวที่ถูกโยนเข้ามาในโลกของผู้ใหญ่ที่อันตรายเกินไป และแล้วก็มาถึงคนสุดท้าย คนที่รอด แคทเธอรีนพา เธอทำได้ยังไงคะเนี่ย
แคทเธอรีนพาเป็นม่ายที่มีวุฒิภาวะแล้วครับ บทบาทของเธอเลยเหมือนเป็นทั้งภรรยาและพยาบาลส่วนตัว คอยดูแลเฮนรี่ที่ป่วยออดออดแอดในช่วงบั้นปลายชีวิต
ดูเหมือนจะปลอดภัยที่สุดเลยนะคะ
แต่ก็เกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะครับ เพราะเธอมีความเชื่อทางศาสนาที่ต่างจากเฮนรี่ และเกือบจะถูกศัตรูทางการเมืองใช้เป็นข้อหาในการกำจัดเธอแล้ว
แล้วเธอรอดมาได้ยังไงคะ
เธอรู้ตัวทันและไปขอขมาเฮนรี่ได้ก่อน ใช้ความฉลาดในการพูดโน้มน้าวว่าที่เธอเถียงเรื่องศาสนากับเขา ก็เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากความเจ็บปวดของเขาเท่านั้น แต่จริง ๆ แล้วที่เธอรอดมาได้ ก็เพราะเฮนรี่สวรรคตไปเสียก่อนครับ
โห เรียกว่ารอดเส้นยาแดงผ่าแปดของจริง พอฟังเรื่องราวของทั้ง หก คนแล้ว มันเห็นภาพเลยว่าชีวิตในราชสำนักยุคนั้นมันอันตรายแค่ไหน
ถูกต้องครับ มันคือภาพสะท้อนอำนาจเด็ดขาดของกษัตริย์ และสถานะที่เปราะบางของผู้หญิง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวของผู้หญิงบางคน อย่างแอนแห่งคลีฟส์หรือแคทเธอรีนพา ที่ใช้สติปัญญาเอาชีวิตรอดได้
เอาละค่ะ ดราม่าเรื่องเมีย หก คนจบไป แต่ความวุ่นวายทั้งหมดที่เฮนรี่สร้างขึ้นเพื่อลูกชายเนี่ยคำถามคือ แล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงต่อ ลูกๆของเขาทั้ง สาม คนชีวิตเป็นอย่างไร และใครกันแน่ที่ได้สร้างประวัติศาสตร์ที่แท้จริงให้กับราชวงศ์นี้
นี่คือส่วนที่พีคที่สุดของเรื่องเลยครับ
เรามาเริ่มกันที่คนที่เฮนรี่รอคอยมาทั้งชีวิตก่อนเลย พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ หก ลูกชายคนเดียวจากเจนซีมอร์ เขาได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากพ่อ ก็น่าจะเป็นไปตามแผนของเฮนรี่ทุกอย่าง
ตามแผนในตอนแรกครับ เขาขึ้นครองราชย์ตั้งแต่อายุแค่ เก้า ขวบ เป็นเด็กที่ฉลาดและเคร่งศาสนาโปรเตสแตนต์มาก แต่โชคร้าย
โชคร้ายยังไงคะ
สุขภาพไม่แข็งแรงมาตั้งแต่เด็ก และสวรรคตตั้งแต่อายุแค่ สิบห้า ปีเท่านั้น
อะไรนะคะ สิบห้า ปีเองเหรอ ทั้งหมดที่เฮนรี่ทำมาแตกหักกับโรม ประหารคนเพื่อให้ลูกชายได้ครองราชย์แค่ หก ปีเนี่ยนะ
นี่แหละครับคือความย้อนแย้งที่เจ็บปวดที่สุด เฮนรี่ทุ่มเททุกอย่างเพื่อสร้างความมั่นคงให้ราชวงศ์ผ่านลูกชาย แต่การตายของเอ็ดเวิร์ดกลับสร้างสุญญากาศทางการเมืองที่เลวร้ายยิ่งกว่าเดิมอีก
โอ้โห ฟังแล้วอึ้งไปเลย แล้วใครขึ้นครองราชย์ต่อล่ะคะทีนี้
ความวุ่นวายระลอกใหม่ก็เริ่มขึ้นครับ บัลลังก์ตกไปอยู่กับลูกสาวคนโตของเฮนรี่ พระนางแมรี่ที่หนึ่ง
ลูกสาวที่เกิดจากราชินีคนแรก แคทเธอรีนแห่งอารากอน คนที่เฮนรี่ทอดทิ้งไปนั่นแหละเหรอคะ
ใช่เลยครับ
เธอต้องโตมากับความเจ็บปวดน่าดูเลยนะ ที่เห็นแม่ตัวเองถูกกระทำแบบนั้น
ถูกต้องครับ ความแค้นนั้นฝังรากลึกในใจเธอมาตลอดชีวิต พอได้ขึ้นครองราชย์สิ่งแรกที่เธอทำคือพยายามลบล้างทุกอย่างที่พ่อเคยทำไว้ เธอต้องการนำอังกฤษกลับไปนับถือแคทอลิกเหมือนเดิม และที่สำคัญคือ การแก้แค้น
แก้แค้นฟังดูน่ากลัวนะคะ
น่ากลัวมากครับ เธอสั่งประหารชาวโปรเตสแตนต์เป็นหลายร้อยคนอย่างโหดเหี้ยม ส่วนใหญ่คือการเผาทั้งเป็น จนได้รับฉายาว่า BloodyMary หรือ Mary เลือด
โห
แต่สุดท้ายรัชสมัยแห่งความแค้นของเธอก็ดำเนินไปได้แค่ ห้า ปี และเธอก็สิ้นพระชนม์โดยไม่มีทายาทครับ
คือเราจะโทษพระนางแมรี่คนเดียวก็คงไม่ได้เต็มที่นะคะ บาดแผลที่พ่อสร้างไว้มันลึกมากจริง ๆ มันเหมือนผลพวงโดยตรงจากการกระทำของเฮนรี่เลย
ชัดเจนที่สุดเลยครับ ความขัดแย้งส่วนตัวในครอบครัวของผู้นำมันกลายเป็นนโยบายสาธารณะที่นองเลือดได้จริง
แล้วทีนี้บัลลังก์จะไปอยู่ที่ใครต่อล่ะคะ ลูกชายก็ตาย ลูกสาวคนโตก็สิ้นพระชนม์ หรือว่าจะเป็นเอลิซาเบธลูกสาวของ AnneBoleyn ราชินีที่พ่อสั่งประหารเองกับมือน่ะเหรอคะ
ใช่เลยครับ พระนาง ElizabethI ผู้หญิงที่เติบโตมาในฐานะลูกที่ไม่มีใครต้องการ มีช่วงหนึ่งถูกลดสถานะเป็นแค่ลูกนอกสมรส ต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวงภัยจากพี่สาวต่างแม่มาตลอด ใครจะไปคิดล่ะครับ
แล้วพอเธอได้ขึ้นครองราชย์ประวัติศาสตร์ก็เปลี่ยนไปเลยใช่ไหมคะ ดิฉันเคยได้ยินชื่อยุคทองของอังกฤษ
ถูกต้องครับ ใครจะไปเชื่อว่าเด็กผู้หญิงที่ชีวิตเริ่มต้นด้วยโศกนาฏกรรม จะกลายเป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษ พระนางอลิซาเบธครองราชย์ยาวนานถึง สี่สิบสี่ ปี
สี่สิบสี่ ปี
ครับนำพาประเทศเข้าสู่ยุคที่รุ่งเรืองที่สุดที่เรียกว่ายุคทองหรือ Golden Age เอาชนะกองทัพเรืออาร์มาดาที่ยิ่งใหญ่ของสเปนได้ และวางรากฐานให้อังกฤษกลายเป็นมหาอำนาจของโลก
ร้าง การประหาร การเปลี่ยนศาสนา ทั้งหมดที่เฮนรี่ที่ แปด ทำเพื่อลูกชาย
ครับ
สุดท้ายแล้วคนที่สร้างความยิ่งใหญ่และสานต่อราชวงศ์ทิวดอร์ให้เกรียงไกร กลับเป็นลูกสาวที่เกิดจากภรรยาที่เขาสั่งฆ่าด้วยตัวเองเนี่ยนะ
และนั่นคือบทสรุปที่ประวัติศาสตร์เขียนได้เจ็บแสบและน่าทึ่งที่สุดแล้วครับ คนที่เฮนรี่พยายามกำจัดออกจากเส้นทาง กลับกลายเป็นคนที่ทำความฝันเรื่องความมั่นคงของราชวงศ์ให้เป็นจริงได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด มันเป็นตลกร้ายที่ทรงพลังมากจริง
โห เป็นบทสรุปที่เหนือความคาดหมายจริง ๆ ค่ะ พอเรามองย้อนกลับไปทั้งหมดมันเหมือนมหากาพย์ที่แสดงให้เห็นเลยว่า มนุษย์เราพยายามจะควบคุมอนาคตมากแค่ไหน แต่สุดท้ายประวัติศาสตร์ก็มีหนทางของมันเองเสมอ
ใช่ครับ เรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่า มรดกที่แท้จริง อาจไม่ใช่สิ่งที่เราตั้งใจจะสร้างเสมอไป เฮนรี่ตั้งใจจะทิ้งมรดกเป็นราชวงศ์ที่มั่นคงผ่านสายเลือดของลูกชาย แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้จริง ๆ คือประเทศที่แตกแยกทางศาสนา บาดแผลในใจของลูกๆ ครับ แต่ในขณะเดียวกันบาดแผลและโอกาสเหล่านั้น ก็ได้หล่อหลอมให้อลิซาเบธกลายเป็นราชินีที่แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ในที่สุด
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ และนั่นก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามทิ้งท้ายเอาไว้ให้ได้ขบคิดกันต่อว่า เรื่องราวทั้งหมดนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความสำเร็จของการสืบทอดอำนาจ สุดท้ายแล้วมันวัดกันที่สายเลือด หรือวัดกันที่ความสามารถในการสร้างยุคสมัยของตนเองกันแน่